ลิฟต์มันใช้ได้เนาะ โอ้ไม่เคยเจอ โอเคได้แหละ เปิดประตูเหอะ โอเคกูหลอนแล้วอ๋อเปิดมาเจอเลย เอาละ <coughs> เอาละครับไป ตอนนี้อยู่ในงาน เอ้ยก่อนที่จะอยู่ในงานนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Bravo BKK พระราม 9 ครับก็ มางาน กรุงเทพมาราธอน 2025 EXPO นั่นเองนะครับก็คือมารับบิบนะครับที่ Bravo พระราม 9 นะครับปกติรู้สึกปี 2 ปีหลังจะจัดที่สถานีกลางบางซื่อนะ พอมาที่พระราม 9 ก็รู้สึกเป็นเรื่องใหม่ของ กะเหรี่ยงจากบางใหญ่เหมือนกันนะ รถติดนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว ไปหา เพื่อนๆพี่ๆก่อนเนาะไปรับบิ๊บกันก่อนนะครับอ่ะในงานเดี๋ยวเข้ามาดูนะ จะมีจุดประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ แบ่งช่องนะเข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณจะแบ่งช่องให้รับก็คือมี มินิมี half นะครับมีมาราธอนนะครับก็คือแบ่ง เป็นบล็อกให้คุณรับนั่นแหละเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรา เดินหาก่อน ไป โอ้คนมาเยอะนะวันนี้คนมาเยอะสงสัยเลี่ยง พรุ่งนี้ด้วยนะครับยังไงก็มาเผื่อเวลานิดนึงเนาะ ก็จะมีบูธของ Zoom Sport นะ อ่ะ ก่อนจะไปดูบูธเดี๋ยวเราไป ที่บูธของผู้สนับสนุน กระทันหันในงานนี้ก่อนนะครับก็คือ บูธอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันครับไป สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธสปอนเซอร์ไม่ใช่สปอนเซอร์นะบูธผู้สนับสนุนที่ชวนผมมาวิ่งรายการนี้นะครับนั่นก็คือ PAN Thailand นะครับ PAN Running นั่นเองนะครับ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมน่าสนใจไหมน่าสนใจไหมมีรองเท้ารุ่นใหม่มาโชว์ในงานผมว่า 2-3 รุ่นน่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูกันนิดนึงดีกว่าไหมว่า PAN มารอบนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะไป เชิญครับ นี่ครับ สวัสดีครับอ่ะถือนิดนึงครับ
สวัสดีครับผม ได้ครับผม
โอเคคู่นี้ผมสนใจมากเลย
โอเค
แนะนำหน่อยครับแนะนำ
อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของ PAN เลยก็อันนี้ครับคุยกันว่ากับทางทีมว่าอาจจะมาประมาณปีหน้านะครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่น เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเป็น
ได้โชว์หน่อยครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นแรกครับผมรุ่นแรกจะเขียนว่าพอดีมันจะอ่านยากนิดนึง มันจะเป็นรุ่นที่สื่อสารถึงเรื่องของการเป็น recovery shoe คือรุ่นนี้จะเน้นโฟมที่มีความหนาแล้วก็นุ่มพอมันหนามันนุ่มอะครับการรับภาระของกล้ามเนื้อมันจะลดลง
อืม
เรา plan ให้เป็นแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้ใช้เพื่อวิ่งแบบหลัก 20 โล อันนี้อาจจะเหมาะกับการวิ่งประมาณ 5 โล 10 โล อะไรประมาณแบบนั้น
โอ้แต่โฟมดีมากครับโฟมดีมาก
ใช่ครับผม กับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นตัวนี้ครับผม รุ่นตัวนี้สังเกตง่ายๆครับ ชื่อต่างกัน <laughs> อย่างแรกวัตถุประสงค์ก็ต่างกันเช่นกันครับผม
อ่าโอเค
รุ่นนี้ความสูงของโฟมจะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้จะอยู่ประมาณสัก 44เซ44 มิลโดยประมาณแต่
อ๋อ อ๋อคู่นี้44เลยเหรอครับอ๋อดูแต่มันก็ดูหนานะ
รุ่น อันนี้ต่างอันดีผิดอันเป็นอันนี้
อันนี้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 โอเคอันนี้
อันนี้ 44 มิลโดยประมาณนะครับผม แล้วก็อันนี้จะลดลงมาเหลือประมาณ 36 มิล
แต่ก็ดูหนานะ
ใช่ อันนี้มันจะมีเป็นดีไซน์หลอกนิดนึง คือโฟมจริงๆอ่ะมันจะอยู่ประมาณช่วงตรงนี้
อ่า
แต่อันนี้มันจะเป็นแบบดีไซน์ที่เขาทำขึ้นมาให้เป็นแบบดูมีความสูงนิดนึง
คู่นี้วัตถุประสงค์เป็นไงครับคู่นี้
วัตถุประสงค์ของตัวนี้จะเป็นเน้นเรื่องของความเด้ง โฟมมันจะมีความเด้งกว่า
ครับ
แต่อันเนี้ย
อ่า
บอกก่อนว่าของ PAN อ่ะจะเป็นแค่ prototype จริงๆ วันนี้วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันวิ่งอะครับทุกคนสามารถมาลองจับเล่นๆได้ เรามีให้ลองจับ <laughs> ครับผม
คาดการณ์ได้ไหมครับวางจำหน่ายเมื่อไหร่
ที่คุยกับทางทีมไว้นะครับผมเจอกันปีหน้าแน่นอนต้น
ต้นปีเลยนะ
ปีหน้านอนใช่ครับผม แต่ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้เป๊ะๆว่าแบบเดือน2ไหมหรือเดือน1ไหมอะไรแบบนี้
โอเค
แต่ว่ามั่นใจได้เลยครับว่าต้นปีหน้าเจอกันครับผม
โอเคได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับนี่ผมเห็นรุ่นนี้ใช่ที่พี่เต๋าใส่ไปชิคาโก้ไหมครับ
ใช่ครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้จบมาราธอนมาแล้วนะครับผมรุ่นนี้โอเค รุ่นนี้อาจจะไม่ได้ซิ่งมากเท่ากับ ถ้าใครตาม PAN จะรู้อยู่แล้ว PAN มี X Speed
อ่า
X Speed เนี่ยเป็น plate ที่เป็นคาร์บอน แต่รุ่นนี้จะไม่ใช่เพลทคาร์บอน จะเป็นเพลทที่เป็นไนลอน
อ๋อ
พอมันเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นไนลอนประมาณนี้ครับมันจะมีความอาจจะเด้งไม่เท่า แต่ว่ามันก็แลกมากับการที่มันไม่ได้สะท้านเข่ามากขนาดนั้น คือเรารู้อยู่แล้วว่าใส่คาร์บอนมากๆบางทีมันสะท้านเข่าขึ้นมา พอเป็นแบบนี้ครับมันก็ save เข่าเราลงมาหน่อย
มันชื่อรุ่นอะไรครับอันนี้
รุ่นนี้ชื่อรุ่น Friday Pro ครับ
อะไรเดียว
ถ้าเกิดว่าใครตาม PAN มาอีกก็จะรู้ว่าก่อน X Speed จะมีรุ่น Friday เฉยๆ
อ่า
ซึ่งเราก็มีการพัฒนาต่อจากรุ่นนั้นเป็น Friday Pro ขึ้นมาครับผม ขอบคุณครับ
แล้วอันนี้ที่ให้โชว์นี่มันเป็น prototype ของตัวไหนครับ
อันนี้คือ พื้นของสองรุ่นที่เราพูดกันไปเราผ่ามาโชว์
โอ้ มันนุ่มมากครับบอกเลยน่าสนใจมาก
ใช่ครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหบอกเลยว่าปีหน้า เอาแน่ปีหน้าได้เรื่อง PAN บอกเลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งขอจับอีกทีหนึ่งเนาะเมื่อกี้คุณอะไรนะครับ
ผมมายครับผม
คุณไมค์โอ้เมื่อกี้คุณไมค์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับของ PAN บอกเลยว่าปีหน้าเอาแน่ โฟมคือแบบ นะ บอกเลยว่า ติดตามได้เลยนะครับ PAN น่าสนใจนะครับแล้วก็ หลายๆรุ่นนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่งาน EXPO ทั้ง2วันนะครับก็คือ14วันนี้วันที่14นะครับ15ที่บูธ PAN นั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยว เราวนๆไปนิดนึงก่อนนะ มีเหมือนมีหลายๆท่านสนใจเนาะนี่ เรียบร้อยครับเราก็ ผ่านไปแล้วกับบูธ PAN นะแล้วก็นี่เลย สนับสนุน bib นะมาให้ในงานนี้นะครับก็ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันนะครับในบูธก็จะมีบูธของ Oppo นะครับ Oppo Find X9 นะครับแล้วก็แน่นอนนี่ขยับมาไม่ไกลครับ จะมีบูธของ Apex Beat นะครับ Apex Beat ก็มาเช่นเดียวกันเนาะ โอเค ในรุ่นเดิมยังมีอยู่นะ นี่รุ่นแรกนะครับราคา 1,990 บาทนะรุ่นแรก 1,990 แล้วก็ Apex Beat Swift 2 ราคา 3,990 นะครับราคาพิเศษในงาน นะครับสำหรับบูธ Apex Beat นะครับนี่ พี่บุญเลิศนะครับลงมาดูแลตัวเองทุกงานเช่นเดียวกันนะครับ จะมีบูธของ อะไรอีกหงไทยโอ้ หงไทยเขาอยู่ใช่ไหมเราชอบเขานะ มีบูธของ Spinner ครับ Spinner นี่ก็คือผู้สนับสนุนหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ Spinner ก็จะมีถุงเท้า ทุกรูปแบบนะครับมี Personal Best นะครับมี Personal Best เนาะถุงเท้า Personal Best ก็ ตอนนี้มีหลากสีหลายลายนะครับ Gel Bolt นะครับ Gel Bolt นะอันนี้เป็นเส้นหลักเนาะ เป็นเส้นหลักนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง งานนี้ก็ครบนะครับมีบูธไทยรัน บูธไทยรันมาด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ Rico Sport นะครับก็ผู้สนับสนุนหลักๆนะครับผู้สนับสนุนหลักๆของรายการวิ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางนี้ <coughs> Diver Gel นะครับ Diver Gel จัดเต็มบูธใหญ่มากนะครับ โอเคแล้วก็เมื่อกี้นะครับพาไปดู ตอนแรกพอดีผมขึ้นมาจากด้านหลังไงเนาะ ขึ้นมาจาก คือถ้าจอดรถชั้นใต้ดินอ่ะจอดรถชั้นใต้ดินคุณขึ้นลิฟต์มา มันจะเจอกับจุดรับลิฟต์ตรงนี้เลย จุดรับลิฟต์ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าหน้างานจริงๆอ่ะที่เป็นซุ้มอะครับจะอยู่บริเวณข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าประตูทางเข้าก็เข้าได้เหมือนกันเข้าได้เหมือนกันนะ ผมแนะนำว่ารีบมาดีกว่าเดี๋ยวจะพยายามตัดคลิปนี้รีบลงนะเพราะด้วย เท่าที่ผมดูนะด้วยตัวพื้นที่การรับวิบอ่ะ มันจะค่อนข้างสั้นหน่อยหมายถึงว่าพื้นที่ที่จะใช้ต่อแถวอ่ะมันไม่ยาวมากเนาะ